บุญกับกุศลไม่ใช่อันเดียวกันบุญนั้นคือความดีความสุขใจความเย็นใจความสบายใจความอิ่มอิ่มใจความเบิกบานใจนี่คือสภาพแห่งบุญส่วนกุศลนั้นคือความรู้ความเข้าใจความฉลาดในข้อที่คิดกิจที่ทํำคำที่กล่าว ทัตประสมจุดมุ่งหมายที่กระทํำนั้นจะต้องเข้าใจบุญจะส่งท่านสูงสุดไปจนถึงสวรรค์สุดที่บุญจะส่งไปถึงคือพระนิพพานบุญจะเป็นปัจจัยส่งไปถึงสวรรค์และเป็นบรไดต่อไปแต่ส่วนที่จะรับช่วงบุญต่อไปสู่พระนิพพาน,านคือกุศลคือความฉลาดคือความเข้าใจ